สวัสดีครับคุณสุกัญญา
อร่อยไหม
เขาขอกล้องผิด ผมคุยกับเขาแต่เขาถามอร่อยไหมอะไรเนี่ยคุณสุกัญญา น่าจะขอกล้องผิด น่าจะเขาขอกล้องผิด มีคนขอกล้องอีกคนหนึ่ง สวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
เอาอะไรอ่ะ เออไปเลย
อ๋อเหมือนเขาก็ขอกล้องแบบอาจจะเขาไม่รู้จะ ไม่รู้เขากดนะแต่ว่าอาจจะเขาแบบกดแล้วกดแบบกดผิดหรือเปล่า มันก็จะทำให้มันขอกล้องขึ้น มีคนขอกล้องอีกคนนึง ไม่รู้เขาขอกล้องจริงหรือผิด อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชาตาน เขาชื่อชาตานไหม เขาสร้าง MG เป็นชาตานอ่ะโอ้ไปแล้วเอ้า เอาขอกล้องแล้วไปเลยเหรอ อ่ะ อันเนี้ยเห็นไหมคุณไม่จะกดผิดกดผิดแล้วก็ขออะนะประมาณนั้นแหละ เห็นไหม เพราะฉะนั้น ขอ ขอกล้อง มีคนขอกล้องอีกคนนึง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบังแจ็ค
สวัสดีครับอ๋ออันนี้ไม่ได้ขอผิดเนาะ
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ครับผม
ติดตามมานานแล้วค่ะติดตามมานานแล้วชอบบังแจ็คมาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคนะคะ
อันนี้จากไหนเอ่ย
จากเชียงใหม่เจ้าเชียงใหม่
อ๋อจากเชียงใหม่
จ้า
คนเยอะ
ใช่ค่ะคนเยอะ
อ๋อ
คนเยอะมาก
ก็เคยไปครับเคยไปนานแล้วเคยไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปขึ้นไปอำเภอปายครับนู่น
โอ้ไป
ใช่ไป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 ครับ
สวยค่ะ
โอเคคุณพี่ชื่ออะไรนะครับอ่านไม่ออก
สวยค่ะ พี่อลลี่เจ้าพี่อลลี่
อ๋อพี่อลลี่เจ้า
เจ้า
อ๋อต้องเรียกพี่อลลี่เจ้าใช่ไหมครับ
<laughs> ชื่อพี่อลลี่
โอเคโอเคได้เลยครับได้ครับ
โอเคค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ขอบคุณมากนะพี่ ครับครับครับสวัสดีครับพี่
สู้ๆนะคะสู้ๆต่อนะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เต็มที่ครับเต็มที่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า มิสวานิลามิสวานิลามายังไงครับมิสวานิลา ฮะมิสวานิลา หลงมาได้ไงครับ ใครรู้จักน้องมิสวานิลาของเราบ้าง มีโตโมไกโตโมไกชื่ออะไรนะอ่านไม่ถูกเลย อ่านไม่ถูกเลยกู ฮัลโหล สวัสดีครับคุณโตโมไก ผมอ่านถูกไหมครับ ฮัลโหล เนี่ยเขาขอผิดแน่ๆเขาขอผิดแน่ๆมานี่สิ ไม่เอา อ่ะ กดยังไงอ่ะอันนี้ อ่ะเอาโอเคโอเค ตอนนี้ผมไม่รู้นะผมเพิ่งมาเล่นนะผมไม่รู้ทำยังไงอ่ะ กดมั่ว มาเลยครับมาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมจากไหนครับ
ติดตามมานานแล้วค่ะ
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อยู่ ค่ะอยู่ปาจีนค่ะกบินอยู่ปาจีนนะคะ
อ๋ออยู่ปราจีนอากาศเป็นยังไงบ้างครับที่ปราจีน
ค่ะ อากาศตอนนี้หนาว
ตอนนี้หนาวเหรอ กี่องศาครับ
ค่ะหนาวหนาว ค่ะ
กี่องศาครับ
ไม่ได้ดูองศา
เอาเหรอ หนาวต้องเสื้อใส่เสื้อกันหนาวไหมครับหรือว่าไม่ต้อง
อ่ะไม่ต้องค่ะไม่ต้องมันพอดี
อ๋ออ๋อไม่เหมือนที่นี่นะ
เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะคะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ชอบชอบค่ะชอบมากเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะไม่รบกวนมากค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับไม่รบกวนครับสวัสดีครับผม อ่าโอเค อันนี้ใครเอ่ยมาอะไรครับ วันนี้เปิดโอกาสให้ทุกคนเต็มที่นะครับใครอยากจะคุยกับผม เข้ามาคุยได้เลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สองอ้าวล่วงเลยทีนี้เอาตาย มาเลยครับ มาเลยใครอยากจะคุยก็เต็มที่ครับไม่ห่วงครับ สวัสดีครับคุณ วิลูลิวลิวลิว โทษที่อ่านไม่ถูกเลย สวัสดีครับ ฮัลโหล อันนี้คือจะขอกล้องขึ้นมาแกล้งหรือว่าจะคุยครับ อันนี้ผมงงจะขอกล้องขึ้นมาคุยหรือจะแค่แกล้งเฉยๆอะ อยากจะแกล้งผมเหรอ คนนี้ขอกล้องมานานละโอเคตาม ไปเรียกเขาเลยมาครับไปเรียกเลยครับไปเรียกเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูจะมาเก็บกล่อง
เก็บอะไรนะ
เก็บกล่องค่ะ เก็บกล่อง
เก็บกล่องอะไรอะครับ
กล่องของขวัญ
เก็บยังไงอะครับ ทำหลวงไว้เหรอ
ไม่เห็นมีกล่องเลยอะห้องเนี้ย
กล่องอะไรอะครับกล่องอะไร ล่วงไว้ที่ไหนอะครับ
นู่นข้างบนนู่นข้างบนหัวนู่น
เก็บกล่องข้างบน
เก็บกล่องของขวัญ
ต้องขึ้นบันไดต้องขึ้นบันไดขึ้นไหมครับหรือว่าไงครับผมงง
เก็บกล่องเหรียญ
เก็บกล่องเหรียญ
เก็บเหรียญ
โอ้โหเหรียญก็กระจายสิอย่างนี้จะเก็บได้ไงอะครับ ตกไว้ที่ไหนเนี่ย
เก็บเอาไว้ไป ให้คนอีกคนหนึ่ง
เก็บไว้ให้อีกคนคนหนึ่งแต่ว่า คนพี่หรือคนน้องเนี่ยทำร่วงไปแล้วไงไอเหรียญมันก็จะกระจายไปแล้วเก็บยังไงทีนี้ แล้วเก็บแล้วก็จะนับถูกไหมอะว่าหายไปกี่เหรียญอะ
ไหนล่ะทำร่วงที่ไหนล่ะ ก็ไม่เห็นจะมีเลยล่ะห้องเนี้ย
เอาก็ เอาก็คุณพูดเองว่าจะมาเก็บกล่อง ในเก็บกล่องเนี่ยในเมื่อตอนเวลากล่องมันร่วงและเหรียญมันกระจายครับ
เหรียญมันกระจายไปไหนล่ะคะ
เอ้าคนเขาคนทำเก็บร่วงไม่ใช่เหรอ ไอ้กล่องเนี่ยคนทำร่วงแล้วคนต้องขึ้นมาเก็บใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ ไม่ได้ทำร่วงค่ะ
แล้วจะมาเก็บจากไหนอะ
เก็บจาก Creator ค่ะ Creator
เก็บจาก creator เขาหายไปหรือว่าไงครับเขาหนีเอากล่องเงินคนไปหนีไปเลยหรือว่าไงครับไปแจ้งความไหม
อ้าวแจ้งทำไมล่ะคะเขาเก็บได้ทั่วไปอะค่ะไม่ต้องแจ้ง
เอาเก็บได้ทั่วไปด้วย อ๋อตาย
ใช่เก็บไปตามห้องนู้นห้องนี้ ช่องโน้นช่องนี้อย่างเงี้ย
เอาเหรอ เอารบกวนไปดูที่ห้องอื่นไปล่วงที่ไหนไว้หรือเปล่าครับโอเคนะ เอางงเลย ขึ้นมาเก็บกล่อง กล่องอะไรล่ะครับผมงง งงงงอ่ะกล่อง <laughs> กล่องอะไรล่ะ อ่า มีใครบ้างที่ว่าขึ้นมาเก็บกล่องอีก
สวัสดีครับบัง
สวัสดีครับคุณซาซ่าสวัสดีครับมาเก็บกล่องอีกแล้วครับคุณ
ครับ คือบังมันเป็นอย่างนี้คือตอตอของเมืองไทยอ่ะมันจะมีกล่องมีถุงม่วง แต่ตอตอของอเมริกากับของบางประเทศนะครับจะไม่มีกล่อง เหมือน
คือกล่องคืออะไรอ่ะ
เป็นโบนัส มันเป็นโบนัสให้คนในเนี้ยไปเก็บเหรียญกันครับ เรียกยูทเข้ามาในห้องใช่
ไปเก็บเหรียญ
แต่อเมริกาจะเก่งเรื่องของขวัญนะฮะกับ
เอ้าเหรอ
PK เหมือนที่บาง PK อ่ะใช่ใช่
เอ้าเหรอ
มันเรียกค่า engagement ไงครับ
อ๋อจะทำพีเคมันแข่งกัน
ใช่ใช่ค่า engagement เพิ่มเราก็จะมีคนเข้ามาเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเมืองไทยก็จะเป็นการโยนกล่อง เก็บเหรียญอะไรเงี้ยแล้วมันจะ เรียกยูทเข้ามาครับแค่นั้นเองเพื่อเปิดค่า engagement นะครับบาง ใช่มันไม่เหมือนกันฮะ
อ๋อโยน โยนกล่อง
ใช
โยนกล่อง่มาเมนี้
ใช่ฮะแล้วให้เพื่อนๆเก็บกล่อง แต่ของเราไม่มีฮะฟังก์ชันนี้ไม่มีบาง
ผมต้องโยน คือ สมมติผมมีกล่องผมก็โยนเข้าไปในโทรศัพท์เลยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องเอาคอยไปแลกเป็นกล่องครับ
เอา
ไม่เป็นไรบางสรุปคือของบางไม่มีอ่ะบางไม่มีฟังก์ชันนี้ดีแล้วล่ะ
แล้วผมก็จะโยนโยนเองเหรอ เออไม่มีไม่มี
ไม่ได้ฟังบางได้ใช่ครับของบางไม่มีครับ
ไม่มีไม่ ไม่เห็นเลย
ไม่มีครับไม่มีฟังก์ชันนี้ไม่มีที่อเมริกาครับกับแคนาดาก็ไม่มีครับ
อ๋อมีแต่แค่เฉพาะในประเทศไทย
ใช่ใช่ ในประเทศไทยกับโซนเอเชียครับจะมีไม่เหมือนกันครับของขวัญก็จะไม่เหมือนกัน
เออเหรอ
ครับขอบคุณมากครับ
เออ คุณซาซ่ารู้จักโสโสโสตกไหมครับ
<laughs> ไม่คุยด้วยกันไม่กดเสียว ปล่อยปล่อยเข้าไปเถอะครับ
ไม่ไม่อยากจะฝากมันอยากจะฝากว่าผ่านไลฟ์เขาเมื่อไหร่ก็บอกเขาหน่อยมารับคำท้าบางหน่อย แค่นี้แหละครับ
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ขอบคุณมากนะที่ขึ้นมาอธิบาย
<laughs> ครับพี่บัง ครับขอบคุณมากครับพี่บัง
ครับครับสวัสดีครับ <laughs> อ๋อขอโทษด้วยนะเมื่อกี้เราไม่มีกล่องในประเทศอเมริกา I will เอาเดี๋ยวนะ I will be going to America next month in Las Vegas. Hope to meet you นะคะ จะมาที่อเมริกาก็มาต้องมาชิคาโกนะครับอยากจะเจอผมนะต้องมาชิคาโกนะครับ แล้วก็จะมาเมื่อไหร่ก็ส่งข้อความมาได้เลยครับยินดีที่จะพาไปกินข้าวนะครับ แต่ถ้าให้ผมไป LA มันไกลเกินครับผมไม่กล้าไป LA ครับอะไรเนี่ย ผมไปทำอะไรไว้เนี่ยตอนเนี้ยมีคนขอเยอะมาก โอเค team member ขอโทษด้วยนะผมกดหน้าจอมั่วอยู่ครับตอนนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรคุณพี่
สวัสดีค่ะ ชื่อสำรวยริ้วเหลืองค่ะ
ครับพี่ไม่ได้ขึ้นมาเก็บกล่องเนาะ
ไม่ขึ้นค่ะ <laughs> ไม่ขึ้นไม่ขึ้น แค่นี้นะคะแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อครับครับไม่เป็นไรพี่มีอะไรถามหรือเปล่ามีอะไรคุยหรือเปล่าพี่
ขอเป็นผู้ฟังกันแล้วกัน
อ๋อ
ขอเป็นผู้ฟังนะคะ
ไม่อยากจะร่วมนะ <laughs> อ่าครับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ อยู่จังหวัดอ่างทองค่ะ
ครับผม อ๋อดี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 
ค่ะค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณ
เออ ใครเอ่ยมาเลยครับเดี๋ยวผมก็จะเอาให้ทุกคนนะครับไม่ต้องห่วง
ครับ สวัสดีครับบังแจ็ค
สวัสดีครับ ทำไมจอดำอ่ะสวัสดีครับ
ยินดีที่รู้จักครับผม
เช่นกันครับชื่ออะไรครับ
สัญญาณเน็ตน่าจะไม่ดีฮะของผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ยินอยู่ครับได้ยินชัดอยู่ ฮัลโหลชื่ออะไรอยู่ครับ
ชื่อแบงค์ครับผม
อ๋อ อ๋อเด็กบางกะปิโอเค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 มีอะไรอยากจะถามไหมครับ
ครับแล้ว อ๋อไม่มีหรอกครับ อยากจะขึ้นมา คุยไลฟ์กับบังแจ็คเฉยๆนี่แหละครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับผมขอบคุณมากครับ
ติดตามอยู่ครับผม
ครับสวัสดีครับ โอเคใครอีกครับใครอีก อ่ะ Hello from Phuket สวัสดีครับ ฮัลโหล หนึ่ง อ้าวไม่ถึงสามล่วงเลย มีคนขอไว้ ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ ล่วงเลยทีนี้ ผมก็จับให้ขึ้นทุกคนตามนั้นนะตามที่ใครขอมาผมกดมั่วอยู่ตอนนี้ผมไม่รู้เลยนะ ใครโดนอะไรไปอะผมไม่รู้นะ ขอบคุณครับจากอ่างทองนะครับก็จำได้อะนะจากอ่างทอง ไม่ขึ้นอีก ขอกล้องแล้วไม่ขึ้นอีก อันนี้ใครอ่ะ Vicky Khan invites you to co-host คืออะไร คืออะไร ฮัลโหล
अस्सलाम वालेकुम भाई।
วะอะลัยกุมอัสสลาม ไอ้แขกมาได้ไง
कैसा हो? How are you?
ไอ้แขกมาได้ไง ไอ้กูจะเอาไอ้ แขกออกยังไง
One butter, one butter.
No, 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 no.
Only one butter, only one butter, only one butter.
No, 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 thank you.
Only one.
No, no. โอ้ one battle อยู่นั่นแหละ one battle อยู่นั่นแหละกูบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไอ้ห่ากูจะคุยกับยุทธกูไม่เล่นปีเก จะให้กูเล่นปีเกทำไม เออเห็นไหมทุกคนแปลกไหม ขออยู่นั่นแหละ ขออยู่นั่นแหละเห็นไหม เอาใครดีครับเอาใครดีครับเอาใครดีครับ มีใครอีกไหม ไม่มีอาจารย์เดชาละอาจารย์เดชาหนีไปแล้วครับทุกคน <laughs> Talk only one ใช่ไหม เมื่อกี้เราก็ให้โอกาสทุกคนที่ขึ้นมาอยากจะคุย ก็คุยได้เลยไม่มีปัญหานะ ไม่มีปัญหาเราก็จะให้ใครที่มาเที่ยวประเทศอเมริกามาเมื่อไหร่หรือจะมา ตอนไหนบอกมาได้เลยครับ ก็คือ อ๋อ จะมาชิคาโกนะใครที่จะมาเดินทางมาชิคาโกบอกผมได้เลยครับส่งข้อความมาส่วนตัวเดี๋ยวผมจะ พาไปเลี้ยงข้าวที่ร้านผมก็ได้ครับ ไปกินข้าวที่ร้านผมก็ได้ เดี๋ยวผมก็จะแนะนำสถานที่เที่ยวให้เดี๋ยวผมอาจจะ ผมแค่รอเดือนรอมฎานว่าให้จบอาทิตย์นี้ไออาทิตย์หน้าจะจบแล้ว วันศุกร์วันสุดท้ายหลังจากนั้นไม่มีแล้ววันรอมฎานก็แหละ สามารถจะไปถ่ายวิดีโอถ่ายสถานที่ต่างๆนานาให้ทุกคนชมรู้ ว่าสถานที่แต่ละประเทศมันเป็นยังไง และสถานที่ในชิคาโกน่าเที่ยวอยู่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวบางครั้งผมก็จะไปกินร้านอาหารแล้วก็ผมก็จะถ่ายคลิป แล้วก็ลงให้ ร้านอาหารนี้ร้านอาหารนี้อะไรแบบนี้ประมาณนี้ ผมก็จะทำให้ จะได้ทุกคนชมสถานที่ต่างๆนานาเนาะ เดี๋ยวจะ อาจจะวัน ว่างๆเดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายวิดีโอใน downtown ให้นะทุกคน จะได้ทุกคนรับรู้ว่า downtown ในเมืองมันเป็นยังไง บางครั้งผมก็จะเข้าไป ขึ้น ผมเข้าไปใน TikTok คนไหนเขาก็จะเชิญผมขึ้นกล้องอ่ะ แล้วบางทีผมก็เข้ากล้องแล้วโดยที่ผมไม่รู้ตัวว่าอยู่ในกล้องแล้ว สมมติเราไม่อยากให้เราอ่ะไม่อยากจะขึ้นกล้องคนไหนเราทำไงดี เฮ้ยโง่เรื่อง TikTok ก็ระดับเป็นอาจารย์มาก่อนเนาะโง่เรื่อง TikTok มาก บางทีผมไม่อยากจะปฏิเสธเขาไงบางทีมันเข้าไปในห้องแขกเขาก็จะเชิญให้ผมเข้ามานั่งคุยผมก็จะขึ้นไปนั่งคุย ด้วยแบบเราพูดภาษาแขกได้ไงเขาก็จะอยากจะเมาท์มอยเขาอยากจะถาม เฮ้ยอยู่พูดไทยเก่งแล้วพูดไทยได้ไงเกิดที่ประเทศไทยหรือว่าเป็นคนไทยหรือว่าอะไรยังไง มันก็แบบอ้าว ครับ โรงแรมเอ้ยร้านอาหารชื่ออะไรเหรอร้านอาหารชื่อ Banana Blossom ครับเดี๋ยวผมก็จะทำบัญชี TikTok เกี่ยวกับร้านผมอ่ะ ดีไหม เดี๋ยวผมจะทำบัญชีเกี่ยวกับ TikTok ร้านอาหารผม ได้นะเดี๋ยวผมก็จะให้เด็กๆเขาทำอาหาร ก็ลงวิดีโออาหารต่างๆนานาในบัญชี TikTok เนาะ เอออยากจะตัดผมว่ะ แต่ว่าช่างตัดผมยังไม่กลับมาจากฝรั่งเศสไง ให้มันกลับมาก่อน แต่ถ้า ซาซ่าไปบอกสสสอบตกได้ว่าให้รับคำท้าบังแจ็คหน่อยก็ดี อันนี้ใครอ่ะ
كيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي.
เขาอ่านนั้นอยู่เขาอ่านสดของคนอิสลามอยู่ I go one month ไม่รู้เข้ามาผมก็รับ I'd like to ask, do you think Tangmo's boyfriend knows everything? แฟนแตงโมรู้เรื่องทุกอย่างไหม รู้ครับ ไม่รู้มันจะมาออกมาปกป้องเหรอ มันจะออกมาตอแหลครั้งแรกแบบนี้ แล้วก็ครั้งต่อไปก็ตอแหลแบบนี้ ร้านอาหารผมโดนหัวใจเต็มที่ ร้านอาหารผมเนี่ย ผมไม่อยากจะพูดนะครับ แต่ว่าไอ้เรื่องการโดนยิงเกือบจะยิงหรือจะอะไรต่างๆนานาผ่านมาหมดแล้วครับ ผมไม่ได้กลัวอะไรเลย ผมไม่ได้กลัวอะไรเลย เอ้าโดนอีกแล้ว เนี่ย อันเนี้ยเริ่มเป็นแผลเป็นแล้ว อันนี้เคยโดนยิง เราขับรถอยู่กับแรปเปอร์พวกพี่มืด พวกพี่มืดอะพวกแรปเปอร์เหมือน Travis Scott อะไรแบบเนี้ย พวกเด็กอันตรายอะเราอยู่กันมานานแล้ว เราชินแล้วครับ ใครที่จะมา เนี่ย มาได้ครับ แต่ว่าต้องเตรียมตัวให้นะ เตรียมตัวก่อนมานะ เตรียมตัวก่อนมานะ ไม่งั้น เดี๋ยวโดนสวนกลับ ไม่มีหรอกครับ เขาจะมาไม่มีอำนาจ อะไรขนาดนั้นที่จะมาทำอะไรอยู่ในประเทศ คนอื่น ยิ่งตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดียากที่จะเข้ามา ยากที่จะเข้ามา แต่ถ้าใครที่จะอยากจะมาเที่ยวอเมริกาเนี่ย ผมแนะนำ อย่าไปลงที่ประเทศนิวยอร์ก เอ้ย อย่าไปลงในรัฐนิวยอร์ก หรือว่าLA นะ จะลงก็ ลงที่ชิคาโก หรือไปลงที่ ฟลอริดา หรือไปลงที่แคลิฟอร์เนียนะครับ เพราะว่ามันมีไม่กี่รัฐที่ไม่เคารพกติกา หรือไม่เห็นด้วยกับกติกาของโดนัลด์ทรัมป์เขาก็เลย ยังรับคนต่างชาตินักท่องเที่ยวอยู่ แต่ถ้าไปที่ อดแต่ถ้าไปที่ประเทศอื่นเนี่ย เอ้ยไปถ้าแต่ถ้าไปที่รัฐอื่นเนี่ยอาจจะเขา ให้กลับเลยจากสนามบินเขาอาจจะให้กลับเลย อันนี้แค่ แนะนำนะ Are you a gangster? ผมไม่ใช่เป็นมาเฟียครับแต่ว่าผมอะ ผ่านอะไรมาเยอะครับก็เลยไม่กลัว ให้ใครให้เขามาก็มา ยินดีต้อนรับครับแต่ว่าเตรียมตัวก่อนนะ ต้องให้เขาเตรียมตัวก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวโดนสวนกลับเดี๋ยวจบเดี๋ยวจบเลยทีนี้ จุกหนักนะ ขอแล้วครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะมาหรือไม่มาครับผม มีคนไทยมีคนไทย มีน้องคนไทยคนหนึ่ง ดูไหม ไปละ ใครอ่ะกดมั่วตอนเนี้ยกู ไอ้
คุณคือคนไทย คุณเคยขอมาหาฉันแล้วฉันรู้คุณชื่อบังแจ็ค ใช่ไหม
คนชื่ออะไรครับ
ชื่อบีค่ะ
อ๋อโทษทีเรากำลังจะหาถั่วดำอยู่ครับแต่หาไม่เจอ
ถั่วดำอยู่นี่
เอ้าถั่วดำอยู่นู่นได้ไงอะครับ
อืม ไม่รู้ถั่วดำมาไงไม่รู้ค่ะ
ถั่วดำอยู่ตรงนี้
อะไรอ๋อถั่วอะไรดำ
รู้จักไหมถั่วดำใคร
รู้จักแต่ถั่วแดง
เนาะถั่วดำ
ดำอะไรดำ
เมื่อกี้ที่น้องบอกว่าถั่วดำอยู่นี้อันนี้ก็ปีเกเหรอ
ถั่วอ้าวพี่กดมาหาหนู